มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกชุดหนึ่งของ combo set บางคนจะสงสัยไงว่ามีถึงกี่ชุดมี สาม ชุด ชุดนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ DCK สองศูนย์ห้าศูนย์ พี หนึ่ง อี หนึ่ง ที ทำไมถึงต้องพิเศษกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหมตัวเนี้ยปกติอะเราจะมีแบต ห้า แอมป์ให้ สอง ก้อนใช่ไหมไม่ตัวนี้ไม่มี ห้า แอมป์ให้ก้อนเดียว ใส่ตัวนี้ดูก่อนนะ นี่ตัวนี้จะเป็นสว่านกระแทกรุ่น DCD แปดศูนย์ห้า พร้อมแบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นไขควงไร้สายนี่ค่ะ นี่ดูแบต นะคะ ตัวนี้จะเป็นไขควงไร้สายรุ่น DCF แปดห้าศูนย์ แต่แบตจะเป็น power stack นะคะ ชุดนี้จะให้แบตมา สอง แบบ เห็นไหม ห้า แอมป์กับ power stack เราไม่ได้หยิบผิดนะ สงสัยสงสัยจะจิกจะกัดกันไม่นะ ไม่หยิบผิด ชุดนี้จะมาแบบนี้ DCF แปดห้าศูนย์ จะมากับแบต power stack นะคะ นี่ดูดูประสิทธิภาพก่อนนะคะ ส่วน DCD แปดศูนย์ห้า จะมากับแบต ห้า แอมป์แท่นชาร์จให้เหมือนเดิม หนึ่ง ชิ้นนะคะ รับประกันทุกอย่างค่ะ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งแท่นชาร์จ ตัวเครื่องก็เหมือนเดิม อย่างงอแงอย่าวุ่นเวอนี่เห็นไหมก็เขียนไว้หน้ากล่องด้วยนะว่า power stack นะคะ หนึ่ง ก้อน แล้วก็แบต ห้า แอมป์หนึ่ง ก้อน พร้อมแท่นชาร์จ อย่างงง อย่าหลง สนใจมาเจอเจอกันได้ที่ร้านทะเลฮาร์ดแวร์ มาไม่ถูกโทรสอบถามค่ะ มาเจอเจอน้องๆได้ที่ร้านทะเลฮาร์ดแวร์ ฝากไว้ด้วยนะกับชุด combo set อีกชุดหนึ่งอยากรู้ตัวไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยววันหลังจะมาบอกให้อีก หรืออยากจะเจอตัวจริง แต่ตังค่าตัวด้วยค่ะเดี๋ยวกลับมา <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะจากร้านทะเลฮาร์ดแวร์ บ๊ายบาย